โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวว่าถ้าอเมริกาต้องการทำสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษีสงครามทางการค้าหรือสงครามประเภทใดก็ตามเราพร้อมจะสู้ให้ถึงที่สุดแน่จริงใส่มาสินายหวังอี้บอกว่าถ้าสหรัฐเลือกจะร่วมมือกับจีนก็จะเกิดประโยชน์ร่วมกันแต่ถ้าสหรัฐเลือกจะกดดันคว่ำบาตรจีนก็จะตอบโต้อย่างถึงที่สุดจีนไม่เคยคิดที่จะหาเรื่องแต่ไม่กลัวที่จะมีเรื่องหลังจากที่นายทรัมป์ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนจีนก็ตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรจากสหรัฐ 15% ส่วนผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำเนื้อวัวผลิตภัณฑ์นมผลไม้ผักเนื้อหมูถั่วเหลืองและข้าวฟ่างจากสหรัฐก็โดนภาษีไป 10% นอกจากนี้แล้วจีนยังใช้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีเพื่อตอบโต้สหรัฐด้วยเช่นสอบสวนการผูกขาดบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของสหรัฐอย่าง Google ถึงแม้ว่าเว็บไซต์ Google จะถูกบล็อกในประเทศจีนแต่ Google ยังมีธุรกิจในจีนคือระบบ Android ในสมาร์ทโฟนจีนได้เพิ่มบริษัทสหรัฐ 15 บริษัทลงในรายชื่อควบคุมการส่งออกซึ่งทำให้การส่งออกวัตถุดิบชิ้นส่วนและเทคโนโลยีจากจีนไปยังสหรัฐต้องเผชิญข้อจำกัดกระทบสายพานการผลิตของสหรัฐข้อสุดท้ายให้บริษัทสหรัฐ 10 บริษัทแฟชั่นบริษัทเหล่านี้จะทำธุรกิจในประเทศจีนยากขึ้นเผชิญกับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดต้องจ่ายค่าปรับหากพบว่าทำผิดระเบียบและวีซ่าทำงานของพนักงานต่างชาติจะถูกเพิกถอน